สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC อีกแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่ถ่ายคลิปอยู่ในสถานที่สาธารณะ แล้วมีเสียงดังรบกวน อาจจะมีเสียงเพลงที่อาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ ดังนั้นเพื่อนๆก็จะต้องเอามาแก้ปัญหาโดยการพากย์เสียงทับนะครับสำหรับ CapCut เวอร์ชัน PC จะอัดเสียงอย่างไร หรือว่าพากย์เสียงลงยังไง มาดูในคลิปนี้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิด CapCut เวอร์ชัน PC ขึ้นมา จากนั้นเพื่อนๆก็ไปเอาคลิปที่เพื่อนๆอยากจะใส่คำบรรยายลงไปนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นคลิปที่ผมเคยมีอยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่ผมเอาไปทำเป็น end screen ที่อยู่ในคลิปของผมทุกคลิปเลยนั่นเองครับ เดี๋ยวลองฟังเล็กน้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอัดเสียงทับครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็โอเคแล้ว แต่ว่าบางทีเราอยากจะเปลี่ยนเสียงหรือว่าเปลี่ยนคำพูดใหม่ลงในคลิปนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปตัดใหม่นะครับ วิธีการนะครับ อันดับแรกเลยเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มที่เป็นรูปลำโพงเพื่อนกดไป1ครั้งนะครับ เขาก็จะทำการปิดเสียงคลิปต้นฉบับนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดึงแถบเส้นสีขาวมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับ วิธีการอัดเสียงนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้จะมีรูปไมโครโฟนอยู่นะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปคลิกหรือว่าเอาไปชี้นะครับ จะขึ้นคำว่า Record นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปเลย ก็จะมีหน้าจอของ Record ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Input Device นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าเพื่อนๆจะเอาไมโครโฟนจากไหนนะครับสำหรับของผมนะครับ ก็จะมีการใส่ไมค์นอกเป็น Fifine 690 ที่ใช้เป็นประจำนะครับ จากนั้นในส่วนของเราจะเอามา Echo ไหมนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมไม่ชอบผมก็แปะออกนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปิดเสียงของโปรเจกต์เดิมนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ซึ่งในส่วนของ volume เนี่ยครับ ผมก็แนะนำไว้ที่ 100% นั่นแหละครับ ไม่ต้องเอาเยอะมากนะครับ วิธีการอัดเสียงง่ายนิดเดียว เพื่อนๆสามารถคลิกที่ปุ่มสีแดงๆนี้นะครับ เพื่อเริ่มต้นการอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะนับ 3 2 1 มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆได้กดดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เมื่ออัดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดที่ปุ่มสีแดงอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็กดที่กากบาทไปเลยนะครับ สังเกตว่าตอนท้ายผมก็พูดซ้ำไปนะครับ วิธีการจัดการกับเสียงเพื่อนๆก็ทำคล้ายๆกันกับคลิปนะครับ แตะที่แถบเสียง ส่วนข้างหลังนี้ไม่เอาเราสามารถย่อลงมาตรงนี้ก็ได้ หรือใครจะใช้วิธีการนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนเส้นสีขาวมา จากนั้นก็ไปที่ Split ตรงนี้นะครับ หรือว่าการแยกส่วน แล้วก็แตะที่ข้างหลัง เลือกรูปถังขยะหรือกดปุ่ม delete หรือ backspace ที่อยู่ในคีย์บอร์ดก็จะเป็นการลบเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวมาลองฟังกันนิดหนึ่งครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆได้กดดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของเสียงเนี่ยเรายังสามารถจัดการอะไรได้อีกมาดูกันครับ ให้เพื่อนๆแตะที่แถบเสียงนะครับ จากนั้นขวาบนนะครับก็จะมีการ จัดการหรือว่าการตั้งค่าในส่วนของเสียงนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมี volume นะครับ ขนาดของเสียง ตอนนี้ก็จะเป็นที่ 0.0 นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มลดได้นะครับ เพิ่มสูงสุดได้เท่าไหร่ 20 นะครับ แต่ผมแนะนำให้เอาเป็นค่าเริ่มต้นเลยดีกว่าครับ ถ้าสมมุติว่าเราขี้เกียจกลับตรงนี้เพื่อนๆกดอย่างนี้เลยครับ ปุ๊บ ก็จะกลับมาทันทีนะครับ มีการ fade in fade out ไหม ค่อยๆดังเข้า แล้วก็ค่อยๆหายออกนะครับ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถเอามาใช้ได้ก็คือ noise นะครับ ก็คือการ ลดเสียงรบกวนนะครับ แตะไปเลยนะครับ จะมีหรือไม่มีก็แตะไปเลยนะครับ เพื่อให้เสียงของเราเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ลักษณะแบบนี้ ส่วนทางข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกของเสียงเยอะแยะมากมาย สมมุติตรงนี้เป็นเสียง Echo นะครับเราก็ลองกด 1 ครั้ง แล้วก็ลองไปฟังดูครับว่าเสียง Echo ของเราจะเป็นยังไงนะครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆได้กดดูด้วยนะครับ ก็จะมีเสียงแบบก้องก้องกังวานนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้ง Elf Deep High Low นะครับ Mix Hong นะครับ ตรงนี้ผมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลองเสียงนี้ดูนะครับ ลองเล่นดูนะครับ
ดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติด
เหมือนเสียงไมค์เสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนนี้เราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ชอบตรงไหนก็เลือกได้นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากใช้เราก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ เป็นการยกเลิกการใส่เอฟเฟกต์เสียงทั้งหมดเลยนั่นเองครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบันทึกเสียง ถ้าสมมุติว่าเสียงที่เราบันทึกเนี่ยมันไม่ตรงกับจุดที่เราต้องการ เราก็แค่กดค้างที่แถบเสียงนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ ลักษณะแบบนี้ครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้ทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็อยากจะใส่เสียงเพลงที่เป็นเสียงประกอบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเพื่อนๆทำคลิปลง YouTube นะครับ ควรใช้เสียงที่มาจาก YouTube Studio นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์ให้เพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าแหล่งดาวน์โหลดเสียงฟรีไม่มีลิขสิทธิ์ดาวน์โหลดจากตรงไหนได้นะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตใช้เสียงที่อยู่ในเครื่องเลยแล้วกันเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับไปที่คำว่า import แล้วก็ไปเลือกแถบเสียงที่เพื่อนๆต้องการนะครับ เสียงนี้ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดจาก YouTube Studio นะครับ จากนั้นก็กด Open ไป แล้วก็ดึงเสียงลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ มันยาวให้ยาวถึงประมาณนี้ เราก็เลื่อนแถบสีขาวมาตอนท้ายนะครับ แบบนี้ปุ๊บ เราก็แตะที่แถบเสียงข้างล่างแล้วกด Split เพื่อเป็นการลบออกนะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่ม Delete หรือรูปถังขยะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของแถบเสียงเนี่ยเราอยากจะให้มัน fade out ก็ค่อยๆ เราก็มากำหนดตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นขอบดำค่อยๆ จางลงไปลักษณะแบบนี้ เสียงมันก็ค่อยๆ หายไปนั่นเองครับ ซึ่งเสียงประกอบควรจะปรับให้เบาๆนะครับ เราก็ไปที่ volume ลดเสียงลงนะครับ เห็นไหมครับ แถบเสียงก็จะลดลงตามไปด้วยนะ เรามาลองฟังดูนะครับ
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆได้กดดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเสียงดังหรือเบาจนเกินไปเพื่อนๆก็มาปรับตรงนี้ได้เลยนั่นเองครับ เมื่อเรียบร้อยทั้งหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็ไปส่งออกกันครับ การส่งออกนะครับจะอยู่มุมบนขวาชื่อคำว่า Export เป็นปุ่มสีฟ้าๆนะครับ กดขึ้นไป เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชื่อวิดีโอนะครับกำหนดตำแหน่งนะครับ ว่าอยากจะให้เอาไปอยู่ส่วนไหนของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ รวมถึงความละเอียดสามารถปรับได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ถึง 4K จากนั้นก็มาส่วนของ Format อยากจะให้นามสกุลไฟล์อะไรตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ในส่วนของ frame rate เหมือนกันก็จะมีให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดูข้างล่างนะครับว่าความยาวของคลิปเท่าไหร่ แล้วก็ขนาดของไฟล์วิดีโอนี้มีขนาดเท่าไหร่ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วเราก็กดคำว่า export แล้วก็นั่งรอแบบสบายใจเลยนั่นเองครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดคำว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่าครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆได้กดดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการอัดหรือว่าบันทึกเสียงคำบรรยาย หรือว่าการพากย์เข้าไปใหม่ให้กับคลิปของเราใน CapCut เวอร์ชัน PC นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ